ต้องถามว่าคุณผู้ชมกับพี่บ๊อบเนี่ยเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Texas Chainsaw ที่ฉายทาง MONO29 หรือเปล่า
อ่า
ถ้าเกิดใครเคยดูจะรู้ดี
เลื่อยยนต์ใช่ไหม
เลื่อยยนแล้วหลายคนก็จะแบบน่ากลัวตกอกตกใจ
อ่า
แต่ว่าใครจะคิดคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ เพราะว่าเขาได้รับสายให้ไปรับผู้ป่วย แต่พอไปถึงเจอผู้ป่วยคลั่งค่ะ ถือเลื่อยยนต์เข้ามาเฉือนรถกู้ชีพค่ะ
มาออก EMS คนไข้คลุ้มคลั่งถือเลื่อยไฟฟ้า มาไล่ ทำร้ายเจ้าหน้าที่ โคตรเสี่ยงอ่ะโอ้
ยังไงดีคะ เป็นเราเจอแบบนี้เราจะถอยไหมคะ
โอ้โห
เราก็อยากจะไปรับคนป่วยอ่ะ ก็รู้ว่าป่วยจะไปกู้ชีพกู้ภัยเขาอะแต่ว่าเจอแบบนี้ค่ะ
ฮะ โอ้โห
แล้วนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ใช้งาน Facebook ชื่อว่าโจโจ้คนชิคๆที่ชื่อ Facebook เขานะคะ เขามาโพสต์ไว้ เป็นหนึ่งในคนที่ประกอบอาชีพกู้ภัยของโรงพยาบาลวังทองที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มาโพสต์เล่าประสบการณ์ บอกนี่คือประสบการณ์ชวนสยองของเขา เมื่อญาติของคนไข้โกหกว่าคนไข้นี่ป่วยให้รีบไปรับหน่อย แล้วก็โทรศัพท์มาเรียกรถไปรับ จนทำให้เขาเนี่ยเกือบตาย รายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเริ่มจาก 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ช่วงเวลา 1 ทุ่ม 45 นาที รับแจ้งจาก 1669 บอกเกิดเหตุชายไทยกินยาเบื่อหนูเข้าไปแล้วมีอาการปวดท้องค่ะขอให้กู้ชีพเนี่ยไปรับหน่อย
อืม
ไปรับที่บ้านหน่อย
ครับ
แล้วญาติก็เร่งบอกมารับเร็วๆเลยมารับด่วนเลย เพราะว่าผู้ป่วยปวดท้องมาก
อืม
หลังจากนั้นอีก1 นาที เจ้าที่โทรศัพท์ไปซักถามอาการ ว่าอาการเป็นยังไงเห็นว่าปวดท้อง
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ใช้สารเสพติดเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลอย่างอื่นเลย นอกจากจะบอกให้ทีมรีบไปรับเร็วๆบอกมาเร็วๆมารับก่อน หลังจากนั้นอีก1 นาทีทีมตัดสินใจเดินทางออกไปรับผู้ป่วย มีพยาบาล1คน แล้วก็มีพนักงานกู้ชีพอีก3คน ขับตามกันไปด้วยกัน
ครับ
พอถึงที่หมายนับจากจุดเวลาที่แจ้งคือทุ่ม 45 ถึงที่หมายคือ 2 ทุ่ม 15 เท่ากับว่า 30 นาทีถึงบ้านผู้ป่วยแล้วนะคะ
ครับ
ไปถึงปรากฏชาวบ้านแตกตื่นกันไปหมดก็บอกอ่ะเกิดอะไรขึ้น เห็นว่าผู้ป่วยทำไมชาวบ้านแตกตื่น แล้วในเวลาเดียวกัน มีสุนัขถึง3ตัวเห่าพร้อมกัน
อืม
วิ่งตามรถกู้ชีพ ถือว่าขัดขวางต่อการปฏิบัติงาน เพราะเขาไม่สามารถที่จะลงจากรถเนี่ยเข้าไปรับผู้ป่วยได้ ไปต่อไม่ได้
แต่เชื่อไหม แต่เชื่อไหมการที่ลงจากรถไม่ได้นี่ถือว่าโชคดีนะฮะเพราะหลังจากนั้นทีมกู้ชีพได้ยินเสียงอะไรนะตุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ดังตุ๊บลงมาที่หลังคารถครับ แล้วเสียงเลื่อยยนต์ก็ตามมาครับ
โอ้ย
ชาวบ้านตะโกนออกมาบอกว่าอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา
ค่ะ
สถานการณ์เริ่มไม่ดีแต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทั้ง4คนยังอยู่ในรถอยู่นะครับ
ค่ะ
ทันใดนั้นเองคนไข้คนหนึ่งถือเลื่อยยนต์มาแล้วก็เฉือนเก้าอี้เฉือนกระจกเนี่ยฮะ
โอ้โห
อย่างที่เห็นกระจกหลังรถตู้เนี่ยนะครับจนกระทั่งแตกละเอียดแล้วก็มีทะลุเข้าไปข้างในด้วยนะครับรวมถึงกระจกด้านข้างโชคดีครับทุกคนจากเหตุการณ์นี้ทั้ง4คนที่เข้าไปจะไปช่วยกู้ชีพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โชคดีที่ปลอดภัยหมดนะครับ
โอ้โห
โอ้โห นี่คือฉุกเฉินแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงฮะ
เขาบอกพอจบเรื่องนะคะก็มีการไปสืบสาวราวเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้นสายปลายเหตุของสถานการณ์ทำไมเป็นแบบนี้ปรากฏว่าจริงๆแล้ว พบว่าคนไข้คลั่งยาเสพติดค่ะคนไข้คลั่งยาแต่ว่าญาติไม่ยอมบอกความจริงแล้วก็แกล้งบอกว่าคนไข้เนี่ยทานยาเบื่อหนูเข้าไปเพื่อให้คนมารับไป
อ๋อ
เขาบอกเหตุการณ์นี้โชคดีก็คือเจ้าสุนัข3ตัวที่เห่านี่แหละค่ะเห่าไว้แล้วก็กันไว้เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่สามารถลงจากรถได้เพราะถ้าเขาเกิดลงรถได้เมื่อไหร่พี่บ๊อบ
โอ้ย
เข้าถึงตัวคนป่วยที่คลั่งที่ถือเลื่อยยนต์น่ะ
ครับ
เขาบอกว่าอาจจะเกิดเหตุร้ายได้นะคะทีนี้คุณผู้ชมค่ะเราต้องย้ำแบบนี้ว่ากรณีแบบนี้ถ้าเราพบว่าคนไข้เนี่ยคลั่ง สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือโทรแจ้งตำรวจนะคะไม่ใช่แจ้งให้รถพยาบาลไปรับไม่ใช่นะคะต้องแจ้งตำรวจแล้วกรณีของเราคือเขาบอก1669เนี่ยโทรหาได้นะเฉพาะที่เกิดอุบัติเหตุและป่วยฉุกเฉินเท่านั้นไม่ใช่ให้มาสยบความคลั่งของคนไข้แบบนี้ไม่ได้ค่ะมันคนละเหตุการณ์กันเลยค่ะ
ครับ ครับครับ ต้องโทรให้ถูกนะครับไม่งั้นเจ้าหน้าที่เขาไปผิดประเภทเนี่ยเขาก็รับมือไม่ไหวเหมือนกันแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ